สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูของเด็ดบางระกำหน่อยครับ ของเด็ดบางระกำนี่ก็คือท่อรถไถนาเดินตามนะครับ นี่ครับ ก็มีปลายไทเทด้วยครับ สวยๆ
เราแพ็คของส่งครับ
นี่ก็รอใส่หน้าแป้นนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ พี่น้อง ราคาย่อมเยานะครับ ทักกันมาได้ นี่ก็คือโฉมหน้าของช่างต๊ะนะครับ
อ้าวสวัสดีครับนี่ แต่ลูกค้าที่สั่งมาเนี่ยรอกันหน่อยนะครับ <laughs> กำลังเร่งให้ทุกเจ้าครับ
คิวเยอะมากๆเลยครับ
ครับ ตอนนี้ 200 คิวครับ
นี่ก็เป็นล้อสวม ID ครับของ ID อันนี้เป็นของ ID ครับ 2 นิ้ว 1ก็มีนะครับ นี่ 2 นิ้ว 1ส่วน 2 นิ้วธรรมดาก็ ประมาณนี้ครับ นี่เลยครับ
ดูโชว์ความแรง
ความใหญ่แตกต่าง แล้วก็มีเลดด้านกับเลดเงาด้วยครับ นี่ก็จะเป็นเงาครับ นี่ก็จะเป็นด้านนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ
ส่วนมากจะเชื่อมสีทองครับเพราะมันจะเด่น
นี่ สีทองครับผม
สีทอง เหลืองอลาม นะครับเป็นไง
ก็แบบมีพักด้วยนะครับ แบบมีพัก
นี่ยังเชื่อมไม่เสร็จนะเดี๋ยวผม เชื่อมให้อีกรอบนึง ที่ช้านี่คือผมเน้นให้ทุกจุดครับ รับประกันการันตีเลยครับ
ครับใครที่อยากได้ท่อช่างต๊ะนะครับ ก็ ทักมาที่เพจช่างต๊ะบางระกำได้นะครับ อย่าลืม
ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วย นี่ด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับผม